วิถีชีวิตนักล่า ในป่าดุกตัวสำแขนนี่เราขึ้นบ่ได้แล้วเนาะ
เอาขึ้นบ่ได้เมื่อวานนี้เห็น
มาขา
บักกิโลกว่า
อ๋อ ปล่อยทิมละ
อืม
เปิดฝาท่อก็บ่ได้
บ่ มันดึงเปิดบ่ทัน
เออ มันก็รุดแหละเนาะดึงขึ้นมาเนาะ
อืม ขันเบ็ดจนที่ฮัก
เออ จะมันโชกคือมันสวย
พุ่นอยู่อันบนเหนือพุ่น
เออ
อยู่สวนทอ
เออ
วานนี้ปลาดุกหลายตัวอยู่นะพุ่นโตพอดีแก้วก็มี
เออ ปลาดุกนานี่เหรอ
อืม
คือปลาดุกมันออกจากซากระเจ้า
เมื่อวานนี้ปลาดุกเลี้ยงปลาโตใหญ่ๆ
เออ มันออกจากซากระเจ้าได้เนาะ
อืม
โซ่ดูจากตัวดูนี่